สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า ในวันที่อากาศ สดชื่นแจ่มใสครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาววันนี้ก็ แดดออกแต่เช้าเลยครับผม หลังจากที่ฝนกระหน่ำมาหลายวัน วันนี้ผมจะพามา เก็บฟักทองครับ ฟักทองลายข้าวตอก อายุ 60 วันเต็มครับผม ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ก็จะทำการเก็บไปขายกันครับผม เนื้อที่1ไร่1กระป๋อง ที่ผมเคยทำคลิปลงไปนั่นแหละครับผม มาดูกันครับว่าจะได้ มากน้อยขนาดไหนครับ ฟักทองลายข้าวตอกหน้าฝน ผลผลิตจะเป็นยังไงไปดูกันครับผม ฟักทองลายข้าวตอก สอนแดง อายุ 60 วันครับผมเนี่ย อายุ60 วันนี่ก็เริ่มขึ้นนวลแล้วขนาดนี้ก็ เก็บได้นะครับนะ ขนาดนี้ ตลาดกำลังต้องการครับ เพราะจะไปอยู่ที่แผงได้อีกหลายวันครับผมเก็บนวลก็นี่ก็แม่ค้ากะตีครับ นี่เขาเรียกว่านวลหนึ่งนะครับเนี่ยขนาดนี้ เนื้อที่1ไร่ เมล็ดพันธุ์1กระป๋องครับผม วันนี้จะทำการเก็บผลผลิตครับ ก็ ติดลูกก็เยอะพอสมควรครับหน้าฝน เท่าที่เดินดูก็ เห็นหลายลูกอยู่ ก็พอจะได้เก็บขายครับแต่ราคา ยังไม่รู้ครับผม ต้องมาลุ้นกันครับ ทองลายข้าวตอกสอนแดง กำลังนวลเลยครับเนี่ย นี่ก็ ใส่สวยแล้วครับเนี่ยประมาณ2 โลขึ้น2 โลครึ่ง ตลาดต้องการครับขนาดนี้ นี่นะครับการดูฟักทองนี่ดูทั้งตูด เริ่มจะนวลๆอย่างนี้ก็ เก็บได้แล้วครับผม อายุ60 วันเต็มครับ แก่ไวครับเพราะอากาศมันค่อนข้างจะอบอ้าว ใบยังหนาอยู่เลยครับ แต่ลูกก็แก่แล้ว ดูครับ นวลแล้วครับเนี่ย ก็ยังหลายลูกอยู่นะครับเนาะ ยังหนาอยู่เลย นี่ ลูก ก็วันนี้จะทำการเก็บครับนี่ครับเนื้อที่1ไร่ ไม่เยอะครับรอบนี้ปลูก พอดีปลูกมะเขือเทศ พื้นที่เหลือก็เลย ไม่รู้จะปลูกอะไรก็ซื้อเม็ดฟักทองมาครับนี่1กระป๋อง600กว่าบาทครับ คอยดูจะได้ ผลผลิตเท่าไหร่ ลงทุนไม่เยอะครับก็1กระป๋อง10 กว่าแถวครับ น่าจะได้กำไรอยู่นะครับเนาะ ปลูกด้วยวิธีคลุมผ้ายางนะครับ ผ้ายางจากที่ปลูกมะเขือเทศเหลือนะครับ ทางด้านนึงก็เป็นมะเขือเทศที่ผมเคยทำคลิปลงไปครับ เนื้อที่1ไร่ ก็คอยดูกันครับว่าจะได้ผลผลิตมากไหม ได้ราคาไหมนะครับเนาะ เป็นหลายลูกอยู่นี่ นี่ วิธีการปลูกวิธีการหยอดก็ไปย้อนดูในคลิปเก่าๆของผมได้นะครับเนาะ นี่มะเขือเทศสีดาครับนี่ มะเขือเทศสีดา เห็นไหมครับนี่ มะเขือเทศสีดา ก็จะได้เก็บแล้วครับนี่ก็เริ่มจะสุกแล้ว มะเขือเทศสีดา เนื้อที่2ไร่ครับ อยู่ติดกับป่าฟักทองไร่ข้าวตอก เนื้อที่1ไร่ ครับผมไปดูกันครับว่าจะได้ผลผลิตมากไหม ครับผม ตอนนี้ก็ เก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟักทอง1กระป๋องครับเนี่ย ก็ กองใหญ่พอสมควรครับ ก็น่าจะได้อยู่ครับสักประมาณสัก2 ตันครับผม ผลผลิตฟักทอง1กระป๋อง กองละ30-40 โลน่าจะได้ครับ ฟักทองลายข้าวตอก กระป๋องเดียวก็เฟี้ยวได้ครับผม นี่ ดูครับผลงาน กำลังแก่กำลังนวลพอดีครับ ทองลายข้าวตอก สำหรับ พี่น้องที่สนใจอยากจะปลูกอยากจะลองก็ปลูกได้ครับ ผมว่าก็ ระยะเวลาแค่60 วัน ก็ได้ไวครับได้เงินใช้ไว ขนาดไส้ของลูกก็ประมาณจัก2 กิโลถึง3 กิโลแหละครับผม ส่วนมาก ก็จะมีไส้ 3-4 โลก็มีครับเนี่ย ดูนี่ประมาณจัก3 โลเห็นจะได้ครับเนี่ย พื้นที่1 ไร่ครับผม เมล็ดพันธุ์1 กระป๋อง 12 แถวครับ ก็โอเคอยู่นะครับเนาะ พอได้จุนเจือครอบครัว ฟักทองลายข้าวตอกสอนแดง นี่ครับใส่สวยๆเลยเนี่ย นี่2-3 โลได้ครับลูกนี่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝาก พี่น้องช่วยกดติดตามเป็นกำลังแรงใจผมจะทำคลิปต่อไป เพื่อให้เกษตรกรไทยของเราจะได้ยั่งยืนนะครับมีเคล็ดลับวิธีการอะไรดีๆก็ แนะนำบอกกัน ผ่านคอมเมนต์มาได้ ผมก็จะลงคลิปบอกอย่างนี้แหละครับถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศเป็น แตงกวามะเขือเปราะมะเขือยาว ฟักทอง ผมก็ถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เอาไปใส่ลูกของ